อ้าว นี่คือฝายน้ำล้น
ขอดูหน่อย
ของบ้านช่องเต่า ไป นั่ง เดินทาง บ่แม่นฝาย บ่แม่นเขื่อนนะพี่น้องเด้อ เป็นฝายน้ำล้น มันครอบคลุมไปพวกเขาอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ย บอกคนหาอยู่หากินมาแกงเบ็ดแกงปูแกงปลาแถวนี้ล่ะ
ไปเอา
น้ำยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย น้ำยังไม่เยอะ
เฮ้ย ปลา
เอ๊ะ คนเริ่มออกมาอยู่ริมมาได้หลายละ คนมาสร้างเฮือนสร้างซานมานี่หลายแล้วพี่น้อง นั่งดีๆ นั่งดีๆ
เอาจับไม่ได้
มันสิเป็นหมากในเนาะ เข้าค่ายมะขามป้อมดอก เป็นสำนักไปค่ายหมากลูกใต้ใบ คนมาสร้างเฮือนอยู่ริมนอกหลายๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย มีอู่อยู่ริมหลังบ้านพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด สุดยอดพี่น้อง กำลังสร้างบ้านงามพี่น้อง
เฮ้ย รถแมคโคร
เฮ้ย แมคโคร มีแมคโครด้วย มีบ้านงามด้วย
ครับ อุ้ย แมคโครอีก
แมคโครใหญ่อีก ถมเบิดหลายเติบอยู่แล้วฮะ
เอาที่หนีบอยู่ไหนอ่ะ
บ่ถมบ่ได้ อย่าน้ำเซาะ
ยาย ยาย
น้ำมา
ยาย
โอ้ หาหน่อไม้มา หาหน่อไม้
ยาย
ครับ
ที่หนีบอยู่ไหน
จัก
ที่หนีบของ
ที่หนีบหอมอยู่ในตะกร้ารถลูก
ยาย ยาย
ยาย
ไปบ้านเพิ่นอีก
โอเค
ซื้อหมากบัวนี่
ซื้อหมากบัวบ่ เอาจัก 20 บาทเนาะ เอามา 20 บาท เอาลง ลง ลง เออ โอเค ซื้อหมากบัวซอยเพิ่นก่อน
เอาเลือกเอา
อันจักบาทนะ
เอา 20 บาท
หยิบมาโลด หยิบมาโลด
นี่ครับ
เอามาเลย จับมาเลย
มัดละ 20 ติ แม่น มัดละ 10
มัดละ 20
เอา
เออ เอา โอเค เพิ่นแถมให้ฮะตัวนั้น
บ่เห็น
เอาโลดตัวใดก็ได้
ครับ ดึงเอา
ซื้อหมากบัวไปกินนำทางพร้อม ซื้อซอยกัน ซื้อซอยกัน
แม่น
โอเค โอเค
รับเลยลูก
<laughs> หาเลาะ เลาะ เลาะ ขายหมากบัวพร้อม หาหน่อไม้บ่ ก็หมากบัวพร้อม มาซื้อซอยเพิ่น หมากบัวบ่ได้แก่ปานใดก็กินได้
ไม้ปลิวอะ
มาเจอบ้านอยู่กลางป่าอีกแล้วพี่น้อง มาเจอบ้านอยู่กลางป่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นไม้ลงเตา อ๋อ ไม้เห็ด โอ้ กฐินณรงค์ ยอเป็นยอ <laughs> เป็นหมู่บ้านกลางป่าอีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้อง หมู่บ้านกลางป่าอีกหนึ่งหมู่บ้านนะ กฐินณรงค์นี่เขาก็ซื้ออยู่ได้เลย
ลม
ลม เออ ลม คน ถ้ามันบ่เข้าสายไฟเนาะ เรียกว่า โอ้ย สายไฟหักอยู่นี่ เอามาเปลี่ยนอยู่นี่
ต้องไปชาร์จอยู่ไหน
บ้านกลางป่า เป็นหมู่บ้าน โอ้ นี่ใต้กิ่ง <laughs> สับลาบ
ว่าอะไร
มันยามพ้อได้หลายโพด ยามบ่พ้อก็หาเฮาบ่เห็น อ๋อ เต้ ลุยขนาดนั้นเต้เนาะ บ่แม่น บ่แม่น เต้ บ่แม่น โอ้ บ้านงามอยู่กลางทุ่งนาอีกแล้ว เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง สมัยก่อนเนี่ย เข้ามายากยากเลยพี่น้องเอ้ย สมัยก่อนเนี่ย ทางมันเดินสัญจรยากพี่น้องเอ้ย เป็นทางเกวียนทราย รถยนต์มาบ่อยากได้ละพี่น้อง มันบ่มีทางสมัยก่อน เป็นทางเกวียน ทางมอเตอร์ไซค์ ทางจักรยาน ทางเดินเท้านะ ว่าง่ายๆ ยายไปหาหน่อไม้มา ยายไปหาหน่อไม้
ต้องจอดรถหน่อย
เดี๋ยว